อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มมาเจอดอกไม้ของป้าส้มปลูกไว้นานละ จนจำชื่อไม่ได้อะรู้สึกว่าพ่อให้มานะคะ พ่อแกเอามาจากเชียงรายอะแกบอกว่าเป็นเป็นว่าน มงคลอะไรสักอย่างแต่มันไม่เคยให้ดอกเลยค่ะเพื่อนๆป้าส้มไม่เคยเห็นดอกเลย อันนี้คือครั้งแรกที่ป้าส้มเห็นดอกของเขานะคะ ตอนแรกมันทำท่าจะตายไปแล้วเนาะ จู่ๆมันก็เนี่ยเห็นไหม แตกหน่อเยอะเลยค่ะเป็นว่านมงคลนะคะ จำชื่อว่านไม่ได้อะ พ่อเขาจะชอบหาว่านมงคลมาให้ลูกอะตอน ความจริงป้าส้มปลูกไว้ตั้งแต่ตอนป้าส้มขึ้นบ้านใหม่อะประมาณ สิบสิบกว่าปีแล้วอะ ไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะเพื่อนๆนี่ครั้งแรกที่ป้าส้มเห็นดอกเขานะคะพูดแล้วก็ขนลุก สวยมากๆเลยอะค่ะ เพื่อนๆพอรู้จักชื่อไหมเดี๋ยวจะเข้าไปค้นหาใน หนังสือว่านอยู่ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ เพื่อนๆพอรู้ไหมว่ามันคือว่านอะไร สวยไหม สวยเนาะ สวยมากๆเลยอะชอบมาก ดูสิ ครั้งแรกเหมือนกันที่ป้าส้มเห็นนะคะ เขาให้ดอกกี่ดอกเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกเลยอะค่ะเพื่อนๆมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ มีความสุขจังเลยอะครั้งแรกที่เห็นอะ สวยงามมาก จะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าว่านอะไรอะ ผสมปลูกไว้ข้างศาลพระภูมิเนี่ย ตอนเอามามันเหมือนหัวเดียวเล็กๆนะคะแต่ตอนนี้เขาแตกแขนงเยอะมาก แตกแตกหน่อไม่ใช่แตกแขนงแตกหน่อ มีหลายหน่อด้วยค่ะเพื่อนๆ ผสมได้ขยายพันธุ์แล้ว เป็นว่านมงคลนะเขาบอกว่าถ้ามันให้ดอกให้อะไรนี่จะมีโชคลาภเลยนะ พ่อบอกว่าให้แบบ สิ่งดีๆก็จะเข้ามา จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ว่าน นี่ก็ ต้นหอมแบ่งพัน พันกินดอกของป้าส้มนะคะ นะแล้วป้าส้มไม่ได้ออกมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู สวยไหม สวยเนาะ ป้าส้มตัดต้นคะน้าออกไปแล้ว ยังไม่มีเวลาได้จัดสวนเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอต้นต้น ต้นอะไรนะ ต้นแคลของป้าส้ม เคลหรือว่าอะไรไม่รู้ เรียกก็ผิดผิดถูกถูกนะคะ นี่ป้าส้มเอาออกมาชำไว้ มันจะมีก้าพริกด้วย เนี่ย ก้าพริกอะไรก็ไม่รู้ เราดูต่อไปนะคะเพื่อนๆ ความสุขของคนชอบปลูกค่ะ ยิ่งช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์รถกับข้าวก็ไม่เข้ามานะคะ เนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเพื่อนบ้านน่ะ เดินมาขอต้นหอม ขอใบต้นหอมแล้วป้าส้มไม่ให้ถอนนะคะป้าส้มก็เด็ดใบอ่อนๆที่กินได้ที่เขาไปใส่ต้มอะไรเงี้ย เด็ดให้ ตอนแรกเขาถือมีดมาเขาจะมาปาดเลยนะคะป้าส้มบอกปาดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเด็ดใบให้อะไรเงี้ย มาขอตะไคร้ขอต้นหอม ขอใบกะเพรา ที่สวนบ้านป้าส้มเพราะว่ารถกับข้าวไม่มา ป้าส้มก็เข้าใจนะป้าส้มไม่ได้ขี้เหนียวหรอก เราก็ทานบารมีไปนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนบ้านนี้จะเริ่มตามไอเดียของป้าส้มละ ก็คือปลูกผักกินเองนะคะ เนี่ย เวลานี้รู้เลยว่ามันมีค่ามากนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม สวยเนาะ อันนี้คือผักหอมแบ่งพันกินดอกนะคะ แต่ที่ แต่ไม่ยังไม่เห็นดอกเลยค่ะเพื่อนๆ มันดอกมันยังไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ป้าส้มก็รอดอกนะคะ รอเขาออกดอกผักเคล
นี้ก็เป็น
ที่ป้าส้มเพาะไว้อะ ต้นเริ่มใหญ่ละ เห็นไหม รอดจากปากหอยนะคะ หอยมากิน หอยนี่มันกินแบบชนิดว่ากัดเหลือแต่ตอค่ะเพื่อนๆ เคลใบหยิกของป้าส้มก็ เหมือนจะ รอด รอดไม่กี่ต้นเองนะคะ แต่นี่มันจะเป็นเคลแดงหรือว่าเคลอะไรไม่รู้ ซื้อหลายอย่างอะ หวานหวานแล้วสรุปแล้วก็หวานเองงงเองลืมเองค่ะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะคะ ค่อยมาดูตอนมันโตแล้วกัน เห็นไหม นี่ เขาเริ่มโผล่ ใหญ่ขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าส้มก็จะใส่ดิน ดินใส่ถุง แล้วก็จะจัดระเบียบสวยๆนะคะ เห็นไหม อยู่กรุงเทพเราก็ปลูกผักกินเองได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปอยู่บ้านนอก ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่นะคะ ขอให้มีแสงพอให้มีแดดนะคะ เราก็สามารถปลูกได้เลย อันนี้ปลูกใส่กระถางมันไม่ค่อยงามเหมือนปลูกใส่ถุงอะ เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหม ต้นนิดเดียวนะคะ แล้วพอเพื่อนๆดูต้นที่ปลูกใส่ถุงดินเห็นไหม มันจะใหญ่กว่ากันเยอะ แม้แต่ก้าน แม้แต่ต้น แม้แต่ดอก เอ้ย ดอกยังไม่มี
เฮ้
เนี่ยดอกมันมาตอนตอนที่ป้าส้มซื้อมา มันขึ้นตอนแรกอะปลูกลงไปแล้วมันขึ้นดอกก่อน พอดอกนี้หมดแล้วก็มันไม่ขึ้นอีกเลยอะตอนแรกมันขึ้นดอกมานะคะ ตอนป้าส้มปลูกอะมันขึ้นดอกขึ้นดอกป้าส้มก็เด็ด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 ดอกมันทิ้งนะคะ ก็เอาเหลือรอดตาไว้บ้างเนี่ยมันก็เนี่ย ทีนี้ไม่มีดอกเลยอะ สรุปมันจะมีดอกให้ป้าส้มไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหม เนี่ยสวนผักป้าส้ม งานป้าส้มเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะจัดสวนนะคะ ทีนี้ก็จะเห็นคลิปป้าส้มบ่อยนะคะเพื่อนๆ จะได้เห็นบ่อยๆละ เห็นคลิปของป้าส้มบ่อยๆละ สวยไหม สวยเนาะ ความสุขของคนชอบปลูกอะ หืม เพื่อนๆดูบวบป้าส้ม มุงขึ้นหลังคาแล้วอะ เห็นไหม ป้าส้มไม่ได้ออกมาประมาณห้าหกวันอะ หกวันที่ป้าส้มแบบ กักตัวเองอยู่แต่ในบ้านนั่งทำงาน ตอนนี้มันมุงต้นดอกกล้วยไม้ป้าส้มละ โน่น บวบขึ้นไปละบนหลังคาละ บวบกลับมาละมาละเห็นดอกแล้วนะคะ แต่บวบยังไม่เห็นดอก นะ นี่ก็ดอกสเลเตสวยๆ สวยไหมคะ หอมหอมนะคะ ดอกสเลเต ปลูกรวมๆกันค่ะ ดอกไม้ผักอะไรก็ปลูกรวมๆกัน เพราะว่ามุมเนี้ยมันจะแดดมันจะส่องอะค่ะเพื่อนๆ แดดส่องมืดตื้อๆเลย เอาแดดส่องอะไรวะมืดตื้อๆ <laughs> แดดส่องเปรี้ยงๆแต่ปลูกต้นไม้ซะรกจนมืดตื้อๆ ว่าจะพูดอย่างนี้ นะ โอ้ยงงอะพูดตัวเอง พูดเองงงเองอะเนี่ย แค่อยากจะให้เพื่อนๆเห็นอะบ้านป้าส้ม รกไหม นี่มีทางเดินอยู่ ถึงจะรกก็มีทางเดินหินอยู่นะคะ นะ นี่ สวยไหม แล้วก็นี่ อันนี้เป็นต้นผักโขมนะคะ ความจริงไม่ได้ปลูก มันมากับดินนะคะ ก็เลยปล่อยไว้ จะเอาเม็ดมันไว้หว่าน สวย สวยงามพระรามแปดเลยอะ ความสุข เมื่อวานนี้พุทธมณฑลสายสองฝนตกหนักมากค่ะเพื่อนๆตกสองรอบเลย ต้นไม้เลยชุ่มฉ่ำเลยเห็นไหม สวยนะ มุมนี้ก็เป็นมุมเป็นอีกมุมหนึ่ง ที่ป้าส้มใส่ถุงดินไว้อะอันนี้ความจริง ป้าส้มไม่ได้เอาใบแมงลักมาปลูกนะ แค่เอาดินอะเอาดินจากกระถางเก่าใส่ถุงเก่าอะเทเทเทตากแดดแล้วป้าส้มก็มาใส่ถุงไว้รอว่าโอเคพอต้นผักเคลป้าส้มสามารถที่จะย้ายออกมาแบ่งปลูกได้ ก็จะเอามาปลูกใส่ถุงดินที่ป้าส้มใส่ไว้เนี่ย สรุปคือ แมงลักขึ้นงามมากอะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย งามงามใบแมงลักเนี่ย อันนี้ขึ้นเองนะคะไม่ได้ปลูกเขาขึ้นของเขาเองเลย ป้าส้มก็เลยโอเค แมงลักขึ้นแล้วก็ปล่อยให้แมงลักขึ้นไปเลยนะคะ จะไม่เด็ดไม่ตัดเขาแล้วค่ะ แล้วก็หาถุงดินใหม่มาใส่ใหม่นะคะ ในเมื่อมันมีต้นของมันอยู่แล้วก็ปล่อยไว้ป้าส้มเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำลายต้นไม้นะคะ มันก็เลยมีความรกตามที่เห็นเนี่ยเห็นไหม ชุ่มฉ่ำเขียว <laughs> ฝนตกมาแบบ ต้นไม้เขียวมากอะ สวยอะ นี่คือหน้าบ้านป้าส้มนะคะ ความจริงมุมเนี้ยจะเป็นสวนหินนะตอนที่แฟนป้าส้มยังมีชีวิตอยู่เขาจะจัดเป็นสวนหินมีน้ำพุมีอะไร แต่แบบหืมพอตอนกลางวันมาเนี่ยแดดร้อนอะโอ้ย ร้อนจะตับสุก ทีนี้ป้าส้มเปลี่ยนจากสวนหินมาเป็นสวน ดอกสเลเตสวนผัก มันก็ทำให้เย็นนะคะเพื่อนๆทำให้บ้านเย็นเยอะเลยค่ะ เห็นไหมสวยไหมมุมนี้ก็เป็น ผักอะไรนะ จำชื่อผิดๆถูกๆอีกแล้ว ผักหอมแย้ใช่ใช่ผักหอมแย้เห็นไหมเพื่อนๆมันจะให้ดอกแล้วค่ะ ป้าส้มหว่านได้สองสองเดือนสองสามเดือนละ อืมตั้งแต่ส้มป้าส้มมาจากเชียงใหม่อ่ะเพราะว่าป้าส้มเอาเมล็ดพันธุ์มาจากเชียงใหม่ใช่ไหม อันนี้เขาเดือนที่สามแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เขากำลังจะออกดอกแล้วเห็นไหมคะ หน่อไม้ยังไม่ทันได้แกงเลยค่ะยังไม่ได้เด็ดเขาแกงเลย เห็นไหม งามละเนี่ย พอมีก็ไม่กินนะคะ พอไม่มีก็ซื้อจังเลยชอบกินจังเลย นี่แหละเขาเรียกว่า คนเราไม่มีคำว่าพอดีพอมีก็ไม่อยากกินพอไม่มีก็อยากนะคะ กิเลสของคนเรานี่มันก็อย่างว่าแหละค่ะ มีทุกคนนะคะ โอ้ยมีดอก ดอกทองอุไร สวยอะ มันบานเป็นชุดๆนะคะ เพราะว่าไอ้มะเขือพวงผสม มุงไปหมดเลยเนี่ย ส้มเดินเดินวนไปวนมานี่ไม่รู้ว่าจะสังหารต้นมะเขือพวงหรือเปล่า มันรู้สึกว่ามันกินอาณาบริเวณพื้นที่ เยอะซะเหลือเกิน ดอกกุหลาบผสมก็มะเขือพวงจัดการเรียบร้อยแล้วอะดูดิ กุหลาบพันธุ์เนี้ยหอมมาก มะเขือพวงก็มุง นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวป้าส้มขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปยาวไป เพื่อนๆจะรำคาญเอานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ